เจ้าสบายดีท่านผู้สมที่เคารบตอนนี้กินเอยเองกับพาท่านผู้สมมาเบรงเส้นทางรถไฟที่ค่ขนานกับถนน4ีหอยหาปีเชิงว่าเป็นถนนที่ไงและก็เป็นถนนยุทธศาสตร์ของทางด่านธุรกิจโดยเฉพาะแมนออกจากมุ่งนาจากขวามิตรภาพเล่าไทยแห่งที่หนึ่งนครวิ่งจันออกมาทางฐานะแรงก็จะมุ่งนาออกไปใส่ถนน1ิสามเหนือผ่านดงโดขอดถนนชิสามเหนือก็ถือว่าเป็นการเป็นถนนเส้นหนึ่งที่ว่าค้นทรงสิ้มัา ที่ว่าใสาร่รถบรรทุกนักแลนผ่านที่จะไปทางภาคเหนือของประเทศเลาวโอเคเดี๋ยวสีเอาภาพบรรยากาศการก่สอสร้างเส้นทางรถไฟอยู่จุดนี้ให้ท่านผู้ชมได้เบิง่งซึ่งว่าเป็นท่านนนที่คู่ขนานกันไปแล้วก็เจ้เอาภาพม,มุมมุมสูงบางจุดบางยห้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจให้กินหน่อยก่อนด้วยการกด subscribe ด้วยก,กดไลค์กดแชร์เอาดี่เฮาไปเบิ่งกัน จกตะปูส้วมนี่คือว,ว่าเป็นเส้นทางรถไฟสอดมาใส่ทางเมืองหาดไสฟองของนครวิง่งจันทร์เป็นเส้นทางรถไฟที่คู่ขนานกันครับเส้นทางถนนซีหอยหาซีป,ปีถือว่าเป็นเส้นทางเลี้ยวต่อที่จะเข้าไปใส่มุ่งนาไปใส่เขตท่านาแดงก่อนทีจะไปจอดไปจบอยู่ที่ท่านาแดงรอถาทางรถไฟจากฝั่งไทยมาเสียมต่อในอนาคต เดี๋ยวเ้าสีพระยามจะขี่เลาะไปเบิงตามเนวทางนี่ท่านผู้ชมเด้เบิงเจ้าที่ได้ว่าจุดเขตนี้เป็นจุดทับอิฐทีว่าในผ้าท่านผู้ชมมาเบิงจุดการก่อสร้างเพราะว่ามันเป็นเส้นทางทีว่าจะมาเสื่อมจอดกันกับ่านะแดงหรือว่าคู่ขนานกันไปกับถนนสีหอยหาสิปปี เดี๋ยวเบิงเดี๋ยวนี้ฮขาก็เห็นว่าผู้ค้นยังมีผู้ค้นเข้าเจ้ากรรมกรก็กำลังเหตเวียกกันอยู่นี่อ่ละเดี๋ยวฮ่อสีคอยขี่รถไปเบิงแต่ละจุดแต่ละบอน ท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นทางรถไฟจีนเลขหาจะมีทางรถไฟจีนเลขหาเลขสองอจุดนี้อยู่ที่เขตเมืองหัดถ์ส้ฟองเดอ้อเมืองหัดถ์ส้ฟองนะครนวิ่งจัน ยจุดเขนีบก็แมนเป็นสไตล์แบบเป็นขัวไปเบิดตเลยเพราะว่าเป็นทงทงไฮทงหน้าเป็นลักษณะแบบบึงสนั่นกระต่อในเหตุเป็นยกขืนยกสูงเป็นขัวเป็นแบบไปแบบไปเบิร์ตอ่ะทับส้มนี่เจ้าทนผส้มตอนนี้เขาก็ยู่ทีขัวทางขืนทางลงของถนนซีหอยหาซป,ปีและกาเขาก็คงจะมาเห็น เป็นครัวรถไฟเล้าจีนเซิงครูนาะกันกับถนนสีหหัตปีซึ่งเป็นถนนใหญ่อีกซ้ายหนึ่งของนครวุ่งจันทร์เป็นถนนซ้ายยุทธศาสตร์ในเสิงการค้นสุงเพราะว่าออกจากอ่าสางฐานะแรงโกแมนจมูกหนาออกไปทางฝุ่และทางดงโดกก่อนจะออกทางไปทางถนนสิบสามเหนือ จอวันนี้ม่นคว่มคืบนาล่าสุดและการยุทจุดเขตนี่เขายังบบทานเดยเคยมาถ่ายทำาจักเทือสนันมือนี้ทือว่าเป็นโอกาสดีที่เด้กเก็บภาพบรรยากาศมาท้านผระส้มหรือเบิงนี่ตอนนี้ที่ว่าวีดีโอกำลังซ้ายไปสุดไปทางสายตานีก็เป็นว่ามุ่งนาไปทางท่านาแดง อาอยุน้องตัวนี้ขาเจ้ามีการเลี้ยงเป็ดหลายทแท้ๆนี่เป็ด <c oughs> นี่สีขาวๆเลยแม่นเป็ดหรืท่านผู้ชมเลี้ยงเป็ดแล้วก็เข้าเจาก้อยมีการขายไข่เป็ดอยู่นี่คล้ายเป็ดขายไข่อ่าตอนนี้เขาก็มาอยู่จุดลอยต่อระหว่างขัวรถไฟเล่าจีนไปต่อใส่บอนทีมาพันทมเป็นเส้นทางรถไฟมุงนาสูหน้าแดง ทานแนงาแดงวกคาเคีย่งคู่ขนานกันไปกับเส้นทางถนนสีหอยหาิีป,ปีตามผู้ชมจะอกไปนั่น,นเป็นถนนสีหอยหาิบป,ปี ตอนนี้ไอ้น่องกรรมก,กรฮอกโกกำลังมีการพักเที่ยงกินข้าวเที่ยงเอาสู่ต่อไปผู้ท้าคลิปอีกกจะสู่ต่อไปเพื่อทัานผู้ชมหนึ่ง จากท่านผู้ชมตัวนี้เขาก็ยู่ทีถนน450ปีแล้วก็เป็นต้านาที่ว่า,าแปลกใจเพราะว่าเส้นทางรถไฟตัวนี้ผ่ามาขามทางถนน4 5ห,หาปีนี่ขามจุดถนน4 5 0ปีเลยท่านผู้ส้มแต่ว่าตามที่หูนี่ก็ m m e นเจ้ามุมงหนาไปใส่แถวเขียดรวมรวมใส่เศษถาอันนี้เป็นบริษัททางรถไฟ จีนเล็กหาาผู้สมทางรถไฟจีนเล็กหาเรื่อตัวนี้ขามถนนชีหอยหาสิบปีเจ้าธบุสมนี่เห็นบอลนี้ชื่อว่าขามถนนชีหอยหาสิบปี เข้าใจแล้วบัดน,นี้นี่ที่ว่ามุ่งนาไปทางลงไปทางอะนะเขตกรวมร่วมไส้เศรษฐาทีาท่ว่าจะสอดออกไปทางถนน13ใไต้โอเคพละดทันผู้ชมถนน13ตะอ่ะาถนน45 0สิบปีนี่ก็เป็นถนนเส้นหนึ่งที่ว่าขอนขางว่าไงก่วายายกงแล้วก็มีรถหยวดย่านผ้านาเที่ยว่บยุดบ่ยัง้งบอ่าตลอดเวลา โว่าเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์อีกสายหนึ่งที่ตัดออกจากมาทางจากถนนทาเรือเพื่อมุ่งหน้าไปสอดสาพุ่นแหล่ถนน13เนื้อจากการขนสร่งระหว่างทาหน้าแดงก็คือถา้าขน,น,นสินค้าจากน้องค่าย็ผพานควมิตรภาพเ่าทายแห่งที่หนึ่งเขาทีสางาน้าแรงต่อไปก็เป็นเขตโลจิสติกแล้วก็จะกระจายสินค้ามุ่งหน้าออกมาทางถนนอาเซียนคือถนนตัวนี้ละถนนอาเซียนไฮเว่ยมาสัน้นแล้วก็ ในการจะมุ่งหน้าออกไปทั้งถนน13เหนือค้นทรงสินขาผ่านเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนสายสาคัญอีกเส้นหนึง่งหามหอดจุดนี้การเวลาหน้าที่โซมาพักพวนและก็ขอบใจท่านผู้สมที่ติดตาม,มทับ้มดตลอดมาถ้ายอยากเป็นกําลังใจให้กีน่น้อยในการเฮ็ดคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ที่ว่าก,กด s u b s c r i b e ให้เด้อเพื่อจะมีโอกาสเฮ็ดคลิปโดนๆต่อไปให้ท่ศนผู้ชมมในเบิง่งอาระะาจาวน้าท่ศนผู้ชมมาหอด เขาจุคลิปไปเพียงทุนิกรสบายดี